สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนครับผม สวัสดีขอบคุณที่เข้ามารับชม มากดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณทุกคนครับผม วันนี้กับบรรยากาศเดินทางคือเก่าครับพี่น้อง เดินทางบนทางด่วนครับพี่น้องเลยบางพี่สุขสวัสดิ์ กลับจากส่งของครับผม มุ่งหน้าสู่สมุทรสาครครับปลายทาง เอาบรรยากาศให้เบิ้งให้ชมครับขากลับ เต็นบ่แห้งรถเต็นบ่แห้งถ่ายได้อยู่ครับ ขาไปรถหนักเต็นแห้งโหดพี่น้องกล่องมันสั่นแห้ง บ่ถ่ายพี่น้องเยอะ พี่น้องกีตาร์ไล่ขากลับก็ ขนาดรถเปล่าก็ยังเต็นแน่อยู่ แต่ก็ไข่กว่า รถหนักอยู่พี่น้อง บรรยากาศให้เบิ่งให้ชมคือเก่าครับผม ท้องถนน ในเมืองหลวง ประเทศไทยเฮาครับพี่น้องหรือว่ากทมพี่น้อง กรุงเทพมหานครพี่น้อง ขออนุญาตแซงครับพี่น้อง แซง โทษเต็นแห้งพี่น้องพี่น้อง เต็นแห้งเขาใส่เขาใส่ คอยแล่นดีกว่า ท้องฟ้า มีก้อนเมฆหนาอยู่พี่น้อง คาดว่าบ่ายก็สิตกอีกคือเก่าพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องยังทิ้งทวนอยู่ บ่ายนี่น่าสิตกอยู่พี่น้อง ก้อนเมฆหนาเนี่ย เดี๋ยวลูกมานำพี่น้อง ติดลูกมานำมื้อนี้ก็เลย กระโดดแห้งหน่อยนึง บ่ได้แล่นเดียวมื้อนี้เอาลูกโดดมาพร้อม ถ่ายไปลงให้เบิ่ง จัก แปดเก้านาทีสิบนาทีพี่น้อง บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วเอาบรรยากาศไปดู ลงให้ดูให้ชมกันครับผม เฮ้ย อืมตื่นแต่เช้าหลายก็ง่วงนอนครับผม เอาเลยด่านเทพารักษ์มาหน่อยหนึง ครับนอนไม่เบื่อเลยพี่น้อง <laughs> ว่าช่วงนี้ก็แดดแจ่มเลยพี่น้อง กอดเมฆแนมไกลๆก็ มีแน่อยู่ กำลังก่อตัวตอนบ่ายตกแค่ละฝนขึ้นว่า บนทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ทั้งไปและกลับพี่น้อง โล่งทำความเร็วได้ ตามสบายพี่น้อง สายนี้โล่งทั้งไปและกลับครับผม ก็ได้แล่น ไปเรื่อยๆนี่ละ เนี่ยครับเต้นเนี่ย เออวาย สองเที่ยวได้เดี๋ยวว่านอนไม่เบื่อสองเที่ยวแล้วพี่น้อง ตื่นตีสี่ครับพี่น้อง ข้างหน้าก็อีกหนึ่งกม ทางลงศรีนครินทร์ครับพี่น้อง ศรีนครินทร์สมุทรปราการ โอ้คนปลูกบัวด้วย ปลูกบัวขาย อันนี้กันได้นะพี่น้องบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยัง โอ้ ว้าอยู่แล้วหลอดสามพี่น้องเอ้ย หอดูดาวสมุทรปราการ หอดูเมือง ครับ ดูดาวได้ดูเมืองได้ รอบๆเมืองสมุทรปราการเลย ดูไกลๆ เราตั้งไปแล้วกลับผมก็ทำความเร็วอยู่หกสิบ หกสิบห้าพี่น้อง หกสิบ หกสิบห้าไปเรื่อยๆ เซฟน้ำมันครับพี่น้องเซฟน้ำมันเอาไว้แล่นสั้น เนี่ยให้มาเติม สองพัน เติมเบิด สองพัน สอง ไว้แล่นเซฟไว้เหลือก็ไปแล่นสั้นแล่นสั้นบ่ต้องเติมพี่น้อง เราวิ่งสั้นเราก็ไม่ต้องเติม ก็คือรถเถ้าแก่นี่ รถเถ้าแก่ก็จำเอาจำเอาแล้ว <laughs> มีผู้เติมน้ำมันให้เนาะ เป็นรถเจ้าของเองพี่น้อง ไปตาม สเต็ป แต่ก็บ่ได้ซ่าหวงหมู่พี่น้อง หกสิบ หกสิบห้าก็ถือว่าโอเคกำหนด บ่เกินกำหนด ความเร็วเพิ่นกำหนดไว้ ไม่ให้เกินหกสิบเลนซ้ายพี่น้อง แต่ผมก็เกินแน่อยู่บางเทื่อ หกสิบห้า เพิ่นให้แล่นหกสิบก็แล่นหกสิบห้าพี่น้องบางเทื่อ ฮอดแล้วทางขึ้นทางลงศรีนครินทร์สมุทรปราการก็หม้องนี้แหละครับผม ครับขออนุญาตแซงอีกครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางลง สุขุมวิท สมุทรปราการสำโรงพี่น้องข้างหน้าอีกหนึ่งกม ทางขึ้นทางลง สุขุมวิท สุขุมวิท สมุทรปราการสำโรงพี่น้องทางลงข้างหน้า ส่วนตัวผมก็ยิงยาว ละพระรามสองพี่น้อง ลงพระรามสอง แล้วก็ต่อสมุทรสาครปลายทางนี่นะ พี่น้อง สีกสายทั้งนาสุขุมวิทสำโรง สมุทรปราการพี่น้องหน้าช้างเอราวัณพี่น้อง หน้าช้างเอราวัณ เห็นบ่พี่น้อง สาธุขอพรเอาเด้อ <laughs> หรือช้างสามเศียรบ่อีกชื่อหนึ่งเพิ่นครับพี่น้อง สายมือ สาธุสาธุสาธุเด้อผู้ขาลูกหลานไปมาแคล้วคลาด ผ่านไปมาทุกเมื่อ มาแคล้วคลาดปลอดภัยเฮงเฮงปังปัง ดูผู้คนเด้อ เอฟ ซี ครับผมสาธุ สร้างเอราวัณครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับนี้ละครับพอกันคลิปหน้า สวัสดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไป ทุกคนครับผม